แต่เราเป็นลูกมือช่างตัว
ใช่ใช่
เราการันตีให้พี่ได้ไหม
ใช่
ว่าเป็นอะไรกี่วาล์ว
ลูกเล็กวาวตรงวาวเหมือนเดิม
เออ
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
ก็โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านนะครับก็พบกับผมเช่นเคยกับ channel ละเมอซิ่งครับ ตอนนี้ ก็ช่องผมครบ100 sub แล้วนะครับ ก็ตามสัญญาจากคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่าถ้าช่องของผมครบ100แล้วนะครับ จะให้เพื่อนๆบอกว่า ให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับรถผมนะครับ ก็คอมเมนต์กัน มาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ ผมก็อยู่กับ คนเดิมครับคนเดิมคนดังกองขนม
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่บินอีกแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ผมจะมารีวิวรถพี่บิลลี่นะครับ น้องสนิมนี่เองก็
Okay.
ไปดูนะครับว่าน้องสนิมมีของแต่งอะไรบ้าง มีอะไรบ้างทำอะไรไปบ้าง นะครับ นี่ ให้เจ้าของบอกก่อนสักนิดนะครับ
ก็ วันนี้ฮะว่าจะมารีวิวน้องสนิม
ใช่ใช่พี่ อ๋อ
อย่างตอนนี้แบบว่า มัน ยังแต่งได้น้อยอยู่ถ้าแต่งไม่มากก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็นี่ เอาเลยไหมจะเอาเลยไหม
เดี๋ยวถามก่อน
ถามว่า
ตอนที่ไปสนามเป็นไงบ้าง
ก็ เอาตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่แรกแบบ พอไปสนามอ่ะมันก็แบบว่ายัง มันยังไม่มีแบบว่า story นะครับแต่มาณจากปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย เริ่มมี story แล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปติดตามเอาเอง เราก็พูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับผม
ก็ไปดูตอนที่พี่วินเว้นในสนามกมได้นะครับที่ผ่านมาเมื่อ
อ่า ใช่
วันเราไหมวันเราที่ผ่านมา
ใช่แม่งจนคนหลอนน่ะคนหลอนว่าเป็น 66กันหมดเลยแบบโอ้โห
<laughs> แรงเกิน
ยิ่งโนบีนะโนบีบอกว่า4 วาล์วอย่างเงี้ย ไอ้4 วาล์วนี่ขอดูตรงนี้ได้ปะ
ไม่มันดูไม่ได้ไงพี่
ดูไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ฝาไอ้พวกฝานั้นไอ้ฝาตั้งวาล์วแบบนี้ มันจะเป็น อันใหญ่กว่าใช่รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่านะ
แต่เราเป็นลูกมือช่างตัว
ใช่ใช่
เราการันตีให้พี่ได้ไหม
ใช่
ว่าเป็นอะไรกี่วาล์ว
ลูกเล็กวาล์วตรงวาล์วเหมือนเดิม
เออ
ลูกเล็ก
ใช่มันไม่ถึงอะยังไม่ถึง60เลย
ไม่ถึง
เออไม่ถึงก็บางคนบอกว่าเอ้ยพี่ไปอัพมาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับยังไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็สภาพยัง คือ ที่ตอนเนี้ยคือช่างตัวเก็บรายละเอียดให้ใหม่
ใช่ใช่ใช่
ใช่คือทีแรกอะวงล้อทั้งสองล้อล้อหน้าล้อหลังอะวงล้อมันใหญ่ แล้วพอเนี้ยออกตัวมันจะมีแบบว่ากินแรงเยอะ
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ช่างตัวก็เลยว่าไล่ล้อให้เล็กลงให้มันจี๊ด ล้อไล่สเตอร์หลังให้ใหญ่ขึ้นไปอีก คราวนี้ก็แบบโอ้โห สุดเลยบอก
โคตรจัดอะในสนามนะเห็นในคลิปของพี่วินนะในสนาม นำตลอด
เอ้ยมันไม่ขนาดนั้น <laughs> ก็พอมันมืออยู่นะครับผมก็
ไม่ใช่แล้ว อ๋อก็มาดูดีกว่านะครับว่ารถพี่บินมีอะไรกันบ้างนะครับ
ใช่ ต้องบอกกันเลยว่ารถคันนี้น่ะ มันมีของประมาณ3 คันอยู่ในคันเดียว
Okay.
ใช่ใช่ใช่ถ้าใครติดตามพี่บินแล้วนะครับก็จะรู้ว่ารถคันนี้
มันมีของประมาณ 3 คันอยู่ในคันเดียว
หนึ่งคันผสมกันสามคันนะครับเอ้ยสามคันผสมกันหนึ่งคัน
<laughs> ใช่ เอาอย่างแรกเลยนะตอนนี้นะที่อัปเดตใหม่ก็คือหน้าปัดเรือนไม้
นี่นี่
นี่โคตรโก้
นี่
เท่ไหม มันถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่
อย่างที่ครับ
นะครับผมเห็นไหม
นี่นี่นี่
มันไม่เรืองแสงหรอกแต่คือมันมองเห็นได้นะ
ถ้าเคยบอกว่าหน้าไมค์ของพี่บินนี่ที่ว่าเวฟ125ไปเลี้ยวบังลมปกตินะครับเข็มไมค์ของมันจะตรงที่เลขศูนย์เดะๆเลยนะครับ นี่จะตรงเลขศูนย์เดะๆเลย
เออ และยุรู้อยู่ว่าน้องสนิมน้องฟ้าใสอ่ะช่างตัวจัดเข็มไม้ให้แข็งหรืออ่อน ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
พอตอนนั้นมาแข็งแล้วใช่ไหม แข็งแล้วแล้วพี่ไปมาเปลี่ยนเป็นแผงไม้เนี่ยพี่ไม่รู้ไงว่าให้เข็มไม้ชี้ตรงเลขศูนย์ <laughs> พี่ก็เลยปรับลงไปลงจนแบบตัวเนี้ย พี่ถึงตัวเฮดนี่เลยเนี่ย ถึงตัวข้างล่างเลยจมเลยเนี่ย
นี่
ก็คือมันก็เหมือนกับว่ามันจะแข็งขึ้นอีกแข็งขึ้นไปอีก
อยากคลิปที่พี่บินเปลี่ยนนะครับได้ถ่ายที่พี่บินเปลี่ยนตอนถ่ายว่าเปลี่ยนเข็มไม้อะที่พี่บินโทรมาถามผมนะครับตอนนั้
ใช่ อ่า
นผมอยู่เจ้าอวดนะครับผมไม่ได้อยู่กับผมกลับไปบ้านนะครับตอนนั้น
ใช่ น้องละเมอซิ่งแล้วก็ดูอันนี้ให้ดูข้อมูลให้
ผมก็ ใช่ <laughs> ช่วยพี่บินอยากให้ดูเบื้องหลังมากโคตรอามากตอนที่เปลี่ยนเข็มไม้ นี่
ก็เปลี่ยนฟิล์มฟิล์มเกน้ำมันนะครับผม
นี่เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ
เป็นแบบนี่เลยเห็นชัดขึ้น
จากเมื่อก่อนนี่
ปกติเลย
ดูไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นเลยเอาตรงไม่เห็นเลยก็ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นคลัตช์มือนะครับผมเพราะว่าคลัตช์เท้าผมออก ถามว่าออกได้ไหมตอนนั้นมันก็ออกเริ่มใกล้จะได้ละ
มันน่าจะออกยากนะพี่นะเป็นกระเตา
มันออก ก็ออกยากนะสำหรับคนมือใหม่ สำหรับแบบคนที่ไม่เคย แตะรถแบบแรงๆมาก่อน
ใช่ใช่
อย่างเช่นพี่เนี่ยพี่ไม่เคย ขับรถแบบแรงๆแบบนี้มาก่อน
เวอร์เลยออกก็ทีเวอร์มาก
ก็ เมื่อก่อนอ่ะพี่ก็ขับน้องฟ้าใสแหละ ตอน ที่อยู่สุพรรณอ่ะตอนที่ไอเบลยังไม่ได้เอามา ขับไปทำงานแค่60 70แค่นั้นไม่เกิน100ไม่เกิน100เลยนะครับผมเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วเมื่อก่อนเอาเป็นว่า เริ่มมา ขับรถเร็วปีที่แล้วนี่เอง นั่นแหละก็เลยแล้วก็ที่สำคัญนะตอนหัดออกคลัตช์เท้าอ่ะหัดออกแค่ ตอนนั้น5 เดือน 5 เดือนหลังที่ผ่านมา
ตอนที่ไปเชียงรายตอนนั้นยังเป็นกระเท้าอยู่นะ
ใช่คลัตช์เท้าแต่ไม่ได้เคยหัดออกตัวอย่างเงี้ยแค่ขับปกติอย่างเงี้ยมันก็ขับได้
ตอนนั้นรถเพิ่งทำเสร็จไม่รู้สึกว่าตอนที่ไปเชียงราย
ใช่ทำเสร็จใหม่ ใหม่กิ๊กๆเลยอ่ะ
สดๆเลยตอนนั้น
แล้วก็ดันไปเลย
<laughs> แบบ run-in น้อยมากตอนนั้น
นะครับ ใช่ run-in แค่100 กิโลแล้วก็ดันขึ้นไปเลย
ใช่ใช่ ก็ต่อไปนะครับมีอะไรอีกบ้างพี่บิน
<laughs> มีก็ตอนนี้ก็จะเป็น
นี่ ข
เอาเป็น
อบล้อก่อนไหม
ขอบล้อ
อ๋อขอบล้อเป็น
ขอบล้อเป็นของน้องฟ้าใสนะครับผม
<laughs>
ได้อานิสงส์มาจาก
พี่เบล
บักเบี้ยวเกิดนะ <laughs> แล้วก็
ใช่ นี่หนึ่งเดี๋ยวพี่บินหนึ่งคันแล้วนะครับที่มาอยู่ที่กันนี้น้องวัดไหนขอบล้อ
ว่ารวมสาม นั่นแหละ แล้วก็ เป็นขาตั้งคู่ ขาตั้งคู่ถ้าใครติดตามบักเบียวเกือจะรู้ว่าเป็นของอะไร อยากรู้ไหมว่าเป็นของอะไร
ผมยังไม่รู้ดีพี่อันนี้
อันนี้น้องประวัติ
อ๋อของน้องวันอีกแล้ว
แล้วก็ สวิงอาร์ม
สวยงามอันนี้ของกันไหน
ของน้องหนูแดง
อ๋อของน้องหนูแดง
น้องหนูแดงที่กำลังจะทำเพราะว่าน้องหนูแดงอ่ะมันไม่ได้ใช้อะไรเลยน้องหนูแดงมันจะเป็นแบบว่ารถแต่งสวย
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่หมดตั้งกันเลย
แต่ งเป็นสวยงามอ่ะ
ที่ยังตัวเอาไว้เฉพาะอะไรโครงกับเครื่องไหม
ทุกคน ใช่
<laughs> ที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมด
ที่เหลือ เปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่า
อันนี้ไม่ spoil ดีกว่าพี่ไปดูอ่องไอ้จ้องของพี่บิวดีกว่า
เดี๋ยว แล้วก็เป็นโช้ค YSS นะครับของน้องฟ้าใส
อ้าวน้องกว่าอีกแล้ว
ก็ส่วนมากก็จะได้ของน้องฟ้าใสมาเยอะนะแล้วก็ นั่นแหละแล้วก็เป็นไอ้นี่ด้วย
ดุ
ดุม ไอ้แกนล้อป่ะแกนล้อด้วยดุมด้วยนะครับของน้องฟ้าใสเพราะว่าแกนล้อเก่าของน้องสนิมอ่ะมันสึกหรอ
มหลัง
มันงอกแงกงอกแงกเลยอ่ะ พี่ตั้งตัวก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ จะเป็น น้องฟ้าใสจะได้เยอะหน่อยนะครับก็จะเป็นปั๊มติ๊ก
อ๋อนี่ปั๊มติ๊กของน้องฟ้าใสด้วยเนี่ย
ใช่ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนนั้นอ่ะที่พี่ออกวอดมันเป็นเพราะอะไรคือ แรงดันปั๊มติ๊กของน้องสนิมอ่ะ
รถ
มันเสียมันลดลงไปเหลือแค่สองกว่าบาร์
มันน้อย 2 บาร์กว่า
สองบาร์กว่า
ถ้า รถปกตินะครับ แรงดันปั๊มติ๊กมันจะอยู่ที่3 บาร์นะครับ3 บาร์ขึ้น
นั่นแหละ
ถ้า เป็น 2.9 แล้วอันนี้ปั๊มติ๊กจะเสียแล้วนะครับรถจะวิ่งไม่ออก
ใช่ก็คือตอนออกตัว
จะ การจ่ายน้ำมันของมันก็จะน้อยลงตอนออกตัวรอบสูงมันก็จ่ายน้ำมันจะน้อยนะครับ
ใช่ มันจะหวอนเลย
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ท่อนะครับท่อเป็นของน้องมาใส
โอ้โตของน้องก็ได้อีกแล้ว
ใช่
นี่ โต้ก็เป็นของน้าแดงสายซีนะครับ
ใช่ แล้วก็ ฝาครอบคลัตช์นี่ก็คือเปลี่ยนมานะครับผม
ใช่ใช่นี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่จาก
แล้วก็ฝาคลัตช์ด้วยนะเพราะว่ามันใส่คลัตช์มือไงเมื่อก่อนเป็นคลัตช์เท้านี่
ใช่
ช่างตัวจัดให้อันนี้ช่างตัวของข้างร้าน
<laughs> ยังไม่ได้ทำสีทีนะอันนี้
<laughs> ไม่ได้ทำ
ยังไม่ว่างได้ทำสี
ยังหาที่ทำไม่ได้
ใช่
ถ้าใครมีที่แนะนำก็แนะนำมันมาได้นะครับผม
ช่วยแนะนำพี่บินด้วยนะครับ
ใช่
คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผม จะได้เอาให้พี่บินดูนะ
แล้วก็เป็น
ช่วยกัน
ไอ้ที่ว่าตอนนี้มันกำลังจะมาเป็นเทรนนะฮะตัวท็อป พนมเปญนะครับผมก็คือไอ้พวกลายลอสซี่นี่แหละ
<laughs> นี่นี่นี่
แล้วนี่ฝาครอบสเตอร์หน้าด้วย ครอบสเตอร์หน้าด้วย
นี่
เห็นไหม
ก็ของแต่งน้อยนะครับนี่ก็เป็นเบาะ บาดหนังแต่ง
หมูป่า
หมูป่า
13หมูป่า13หมูป่าที่ติดถ้ำหลวงอ่ะ
นี่
นั่นแหละก็จะ
มือเบรกก็เป็นเดิมนะครับ
เด็กเดิมครับ อันนี้ช่างตัวจัดให้ข้างร้านเหมือนกันของข้างร้าน
ก็เป็น ของเดิมๆนะครับ
ใช่
รถที่มีความเร็วมากก็เน้นเป็นของเดิมๆนะครับ
ใช่ถ้า
เพราะว่าอันตรายเนาะพี่บินเนาะ
ใช่
ขับเร็ว
เพราะว่าขับเร็วมันต้อง
ของพี่โอ้
ความทนทานต้องมี
ใช่
แล้วก็
ใช้งานได้จริงด้วย
ตอนนี้เนี่ยสเตอร์มันก็เป็น14-32ครับผมเพราะว่าไล่ตึงมาไล่ตึงนิดนึงไล่ตึงนิดนึง
ตึงจริงนะครับ
ใช่ถามว่า มันตึงแบบเหมือนรถแข่งไหมยังนะถ้าเป็นรถแข่งนี่เขาใส่หลัง37 38เลยนะ
ใช่ใช่ใส่สเตอร์ใหญ่พี่เล่นสั้น
ใช่ไหม แต่นี่มันยังไม่ตึงมากก็ถือว่าขับได้อยู่
ก็
ใช่ขับได้อยู่
นี่ตึงไม่ตึงตามผมดูได้ <laughs> ผมกลับแล้วเมื่อคืนก่อน
แล้วใครที่บอกว่าจะให้ไป จับ GPS ไม่นะครับไม่นะครับเพราะว่าแค่น้ำหนักตัวผมก็ไม่ได้ละ
ไม่ต้องจับ GPS ก็ได้หน้าไมค์ก็รู้อยู่แล้วของพี่บิน
ใช่เอาแค่หน้าไมค์ก็พอเนาะถ้า
ขับ120ยิกพี่บินนะดันก่อนก็ได้
เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้เพราะว่าส่วนมากก็จะได้ของน้องว่าใส่มาเยอะ
ใช่ ของแต่งน้อยนะครับแต่ต่อไปอาจจะมีของแต่งมากพี่บินบอกไว้แล้ว
นะครับ มีเพิ่มแน่นอน
มีโครงการเยอะใช่ไหม <laughs> สปอยไว้ก่อนนิดนึง
มีเพิ่มแน่นอนมีเพิ่มแน่นอน ใช่แต่ขอมีตังก่อนเพราะว่าช่วงนี้ตังยังไม่ค่อยจะมีนะครับผม
ใช่ใช่
แหมดู
นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมเลยนะครับนี่ นี่นะสภาพโดยรวมของน้องสนิมของพี่บิน
ใช่ เมื่อก่อนเป็นยังไงมาดูตอนนี้ดิ
แตกต่างไปเยอะ
ใช่
มีอะไรด้วยพี่ใต้เบาะ
ใต้เบาะก็จะเป็น
มีอะไรบ้าง
กล่องนะครับ
ก็ เอาหมดตอนนี้เอาหมด
เย็ดนี่กล่อง API ตัวสีส้ม
<laughs> นี่ตัวนี้ตัวไหนพี่
ตัวรองไหม ทดลองสีดำอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็กล่องนี่
มีกล่อง API
ถ้าใคร จัดกับช่างตัวช่างตัวก็จะจัดกล่องนี้ให้นะครับแล้วก็
นี่เต็มระบบ
เวลาจูนอ่ะจูนฟรี
ใช่ใช่ใช่
ใช่จูนฟรีเลยบางร้านอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด
อันไหนจะเอาไหนอีก
มีทีรีปั๊มติ๊กด้วยนี่
ดีเลย์มันติ๊กก็มี
เอาให้หมด <laughs> ทีรีก็ปั๊มติ๊กตัวนี้
แล้วก็เพราะว่ามันเป็นใช้ E85 ไง
ใช่ใช่
E85 ด้วย
ตัวนี้ไล่เป็น E8R นะครับรถคันนี้
ทีแรกไปสนามสงขลานะตอนนั้นเป็น E20 นะตอนนี้เปลี่ยนเป็น E85 แล้วนะครับเพราะว่าช่างตัวหาตัวเลขลงละ กับรถหัวฉีดนะครับผม
นี่คอโต้โคตรใหญ่ โอ้ย
เฮ้ย59
59เอง
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ทุกคนไม่เชื่ออยู่แล้วของพี่บิน59แต่ผมการันตีได้เลยนะครับว่า59จริงๆผมกลับแล้ว
ใช่
โอ้โดจังกบ
แล้วทำไมมันถึงแบบแรงขนาดนั้น ว่าบางคนหลอน66บางคนหลอนเป็น4วาล์วเพราะว่ามันไล่สั้นมานะครับ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่สี่วาล์วนะครับเป็น2วาล์วปกติของรถปกติเลย
ถ้า4 วาล์วนี่มันต้องเพิ่มตังค์ทำอีกใช่ไหม
ใช่ ฝาสี่วาล์วนี่ผมเคยเห็นไม่รู้หมื่นกว่าเกือบ20,000หรือว่า 20,000กว่าแล้ว
ไม่เอา ผมไม่ยอมเสียตังค์ไปกับ แบบนั้นแน่นอนถ้าทำแบบนั้นผมทำลูก66ไปเลยดีกว่า
ใช่ ขนาดหน้าเก้าวินยัง <laughs> กลับไม่ก็ได้เลย
แค่ 59 ยังแบบจะหงายอยู่แล้ว แค่100แล้วร้อยอีกนะครับผม
เห็นช่างโดยบอกว่าหนีไปซ้อมทุกตอนเช้าไหม คลัตช์จะหมดแล้ว
คัดรถไปครึ่งหนึ่ง คัดรถไปครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละกับโดยรวมของน้องสนิมนะครับ
ก็โอเคนะครับนี่โดยรวมของน้องสนิมก็มีประมาณนี้พูดมาหมดแล้ว
ได้ ใช่
ก็ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับ นี่
ยาวแน่นอน
ไม่เป็นไรยาวๆดี <laughs> ตัดกันร้องอีก
ใช่
<laughs> นี่
เอาเป็นว่าน้องสนิมอ่ะ แค่นี้นะครับน้องสนิมแค่นี้นะอย่าลืมนะว่ามี
อีกหนึ่งคันนะครับ
รุ่นพี่ ครั้งหนึ่งคือน้องฟ้าใสนะครับผมบอกเลยมหาศาลกว่านี้ อันนี้แค่น้องสนิมนะคุณไปดูน้องสนิมในสนามก่อน
อั นนี้เศษเสี้ยวนะครับเศษเสี้ยว
ไปดูน้องสนิมในสนามก่อนแล้วค่อยติดตามน้องฟ้าใส
ใช่
บอกได้เลยว่าสุด
ผมได้เห็นนิดนึงแล้วนะครับน้องฟ้าใส
นั่นแหละ
บอกเลยว่าสุดจริงๆ ผมบอกอะไรเยอะไม่ได้นะครับในช่องของพี่เขาก็ไว้ดูในช่องของพี่เขาดีกว่าแต่ผ่มรู้นะครับว่ารถทุกคนทำอะไรบ้าง
ใช
ติดเครื่องอะไรแบบผมรู้แต่ผมขอไม่บอกดีกว่านะครับ
นั่นแหละ ใช่
ไม่ต้องมาตะคอมเมนต์ถามนะเอ้ยรถพี่บินลูกอะไรรถพี่เบลลูกอะไรผมไม่บอกนะครับ
อันนี้มัน59จริงๆแต่มันไล่อันนี้มา
ใช่ แต่คือไล่ตึงนะครับ ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาเม้นถามนะครับ
แต่น้อง ฟ้าใสเนี่ย ช่างตัวยังไม่ได้บอกทีแต่น้องเขาน่าจะรู้ละน้องละเมอซิ่งน่าจะรู้ละ แต่พวกพี่ยังไม่รู้
ผมได้ยินเสียงนะครับโคตรดุมากเสียง ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จบ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมด้วยนะครับ สัญญาตาม100 sub นะครับ ว่าผมขอหนึ่งอย่างนะครับ ให้คอมเมนต์บอกมาเลยว่าให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับรถของผม แล้วผมจะทำนะครับ แล้วรับรองว่าเร็วๆนี้ไม่เร็วสักประมาณ2 ถึง 3 เดือน ผมน่าจะ อัพ
อัพ
ไว้
อัพแล้วอัพเหมือนนี่หรือเปล่าเหมือนนี่หรือเปล่า
อาจจะใช
เออ่ อันนี้บอกว่าอะไรนะ feel เหมือน69เหรอ
ใช่ใช่ผมกับผมเก้า feel คล้ายๆเลย
โอ้โห
กระแทกบินกระแทกบิน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แล้วโอ้โหแค่ผมขับมาก็คล้ายๆนะพี่ใช่
ดู
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับพี่บิน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ